สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมา นำเสนอนะครับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ในชีวิตประจำวันซึ่ง ท่านอาจจะได้ใช้มันนะครับเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝาก ท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับใช้งานนะครับคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ไปนำไปปรับ ใช้งานให้เกิด ประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ แทรกรูปภาพนะครับเข้าไปในโปรแกรม Word นะครับ ให้ได้ขนาดตามต้องการแบบ รวดเร็วนะครับรวดเร็วเลยนะครับ โดยปกติเวลาเราแทรกนะครับนะสำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับนะ เวลาแทรกรูปภาพนะครับก็จะมีขั้นตอนการแทรก ไม่เยอะนะครับ วิธีการก็ ให้ท่านคลิกนะครับให้เคอร์เซอร์ไปอยู่ตรงที่ท่านต้องการนะครับ ว่าจะเอารูปภาพลงตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ คลิกนะครับ แทรกนะครับแล้วก็เลือกเป็นรูปภาพนะครับ ท่านก็เลือกหารูปภาพนะครับที่ท่านต้องการจะแทรกลงไปนะครับ เอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับ ปกติเวลาเราถ่ายภาพนะครับออกมานะครับ ภาพก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ บางทีอาจจะล้นหน้ากระดาษออกไปนะครับ ทีนี้หลายท่านนะครับก็จะมีการ ย่อหน้ากระดาษนะครับหลายท่านก็จะใช้วิธีการแบบที่ผมทำนะครับก็ ใช้วิธีการลากนะครับ พับนะครับ พอจะแทรกภาพที่2นะครับก็แทรกเหมือนเดิมนะครับ ภาพนะครับ รูปนี้นะครับ แล้วก็จะ ถ้าอยากให้ขนาดมันตรงกันนะครับหลายท่านอาจจะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยใช้ตัวนี้เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ก็เลื่อนนะครับเลื่อนหาซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้เวลามากนะครับ บางทีรูปอาจจะไม่ตรงกันนะครับหลายท่านอาจก็จะใช้ ยืดย่อขยายอย่างเงี้ยนะครับ จนกว่ามันจะตรงกันนะครับ บางทีก็ไปทับกันก็มีนะครับ มันมีวิธีการง่ายๆนะครับที่ท่านจะให้รูปภาพเท่ากันนะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าเวลาท่านแทรกภาพเข้ามานะครับ ท่านทำอย่างนี้นะครับ ปกติแทรกเข้ามานะครับก็จะภาพก็จะใหญ่แบบนี้นะครับ ให้ท่านคลิกขวานะครับ ตรงรูปภาพที่ท่านแทรกเข้ามานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกขนาดนะครับ ขนาด เราสามารถที่จะใส่ขนาดของรูปภาพที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมาใช้ เคอร์เซอร์ย่อขยายตรงนี้นะครับ เช่นผมต้องการจะให้มันขนาดเอา ความกว้างสัก 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ความสูงนะครับ มันจะปรับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ปิดไปนะครับ ก็จะได้ภาพที่มีความกว้างนะครับ 3 นิ้วความสูงก็จะปรับตามอัตราส่วนของมันเองนะครับ หากท่านจะแทรกรูปต่อมานะครับ ก็แทรกนะครับ รูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกภาพที่ท่านต้องการจะแทรกนะครับ จะสังเกตว่าภาพก็จะใหญ่เหมือนเดิมนะครับท่านต้องการให้มันขนาดเท่ากันนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็นขนาดนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเลือกเป็นขนาด 3 นะครับ 3 นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับของมันเองนะครับ อัตโนมัตินะครับ ก็ปิดครับ ท่านก็จะได้ภาพ 2 ภาพนะครับ ที่มีขนาดและความสูงเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าท่านจะได้ภาพลักษณะความสูงเท่ากันนะครับ ท่านต้องถ่ายจาก กล้องที่มันมาจากตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวก็จะมีความละเอียด หรือโทรศัพท์แต่ละตัวก็จะมีความละเอียด แล้วก็จะมีความกว้างความยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าท่านใช้กล้องเดียวกัน เวลาถ่ายออกมานะครับ ขนาดไซส์ของภาพก็จะเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ เช่นก็จะแทรกเข้าไปมาอีกนะครับ ลองดูนะครับ แทรกนะครับ รูปภาพนะครับ ก็เลื่อนหานะครับ นี่ก็จะใหญ่เห็นไหมครับ ท่านก็คลิกขวานะครับ ขนาดนะครับ แล้วก็ไปเลือกให้มัน 3 เท่ากันนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ จะทำใหม่ก็แทรกเหมือนเดิมนะครับ แทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็ไป ตัวนี้นะครับ เลือกนะครับ ก็จะใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ภาพที่เอามาทั้งหมดก็จะมีขนาดเท่ากัน เพราะถ่ายจากโทรศัพท์มือถือตัวเดียวกันนะครับ ก็ไปคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็นขนาดนะครับ เลือกขนาดให้มันเท่ากันนะครับ ความกว้างเท่ากัน ตัวนี้ก็จะปรับเอง หรือท่านใส่ความสูงตัวใดตัวหนึ่ง ความกว้างมันก็จะปรับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ปิดนะครับ ท่านก็จะได้ภาพทั้ง 4 ภาพนะครับ ขนาดเท่ากันเดะเลยนะครับ ดีกว่าที่ท่านจะมาใช้ตัวเนี้ยนะครับ ลากไปลากมานะครับนะบางท่านก็ลากไปแล้วยังไงมันก็ไม่ตรงนะครับนะ บางภาพก็ไม่ตรงนะครับ เนี่ยมันก็จะเหลื่อมกันออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นการจัดหน้ารูปภาพนะครับ แบบเนี้ย ก็จะเป็นอีกวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ภาพของท่าน ออกมาแล้ว ดูสวยงามนะครับนะดูสวยงามแล้วก็ ตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับ การใช้งาน Word นะครับอีกแบบตัวหนึ่งนะครับ มาฝากท่านสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับเราก็อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ